สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้ว เจอกับผมวันนี้ ก็มีอะไรสนุกสนุกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกเช่นเคย ครั้งที่แล้วเนี่ยเราวิ่งกัน10 กิโลเมตร อยากให้ต่ำกว่า 50 นาที ปรากฏว่า ทำไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาวิ่งคนเดียว ไม่ต้องห่วงเรื่อง Social Distance เพราะผมวิ่งคนเดียวอยู่แล้ววันนี้ ก็วันนี้จะลองดูว่า 5K เนี่ยต่ำกว่า 20 นาทีเนี่ยผมสามารถทำได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็เคยทำได้แล้วนะตอนเมื่อเดือนกุมภางานสีคิ้ว อันนั้นวิ่ง 10 กิโลเมตร แต่ผมสามารถทำ PB 5K ได้ 19 นาที 55 วินาที ดูว่าวันนี้ ผมอยากให้ 5 กิโลเมตรเนี่ยต่ำกว่า 20 นาทีอีกรอบเนี่ย ผมจะทำได้ไหม มันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ฟิตเหมือนช่วงนั้นสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็จะลองพยายามดู มันจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างทาง จะเหนื่อยไหม จะอ้วกไหม ยังไงเดี๋ยวไปลองรับชมได้เลยนะครับ ไป โย่ สำหรับเส้นทางวันนี้เนี่ยจะเป็นเส้นเดิมนะครับ เส้นทางจักรยาน เราจะวิ่งไป 2.5 แล้วก็ กลับมา 2.5 ครึ่งๆนะครับ เพราะว่าทางไปเนี่ยจะเป็นทางขึ้น แล้วก็ทางกลับเนี่ยเราจะได้เปรียบเพราะว่าเป็นทางลาดลงนะครับ ก็แนวทางวันนี้ จะวิ่ง สตาร์ทเนี่ยจะไม่ให้ต่ำกว่า 3.5 เดี๋ยวหมดแรงก่อน เราจะคงไว้ประมาณ 3.5 ถึง 4.0 เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะดูว่า จะหมดแรงกิโลไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะรอดหรือจะร่วงไป พร้อมแล้ว 1 2 ไป เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นการวิ่งแบบ challenge 5K ให้ได้เวลาต่ำกว่า 20 นาที ช่วงแรกๆเนี่ยดูวงสวิงการวิ่ง ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่ ยังไม่เหนื่อย ยังก้าวขาแบบ ได้คงที่คงเส้นคงวา ช่วงกิโลแรกเนี่ยดูเหมือน ระบบหายใจแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อยังดีอยู่นะครับ ก็วิ่งได้เรื่อยๆดูภาพ slow motion ไปก่อน ดูนาฬิกานิดนึง การวิ่ง สำหรับพวกนักวิ่งเนี่ย ถ้าวิ่งเร็วๆเขาจะเอาแบบ ช่วง ปลายเท้าลงอะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยลงเต็มเท้า กิโลเมตรที่1ผ่านไป เป็นไปตามที่เรา ตั้งไว้นะครับ ก็คือเราจะวิ่งให้ได้ 3.50 ถึง 4.00 กิโลเมตรแรกก็ผ่านไปได้ 3.52 ถือว่าทำได้ดีพอสมควร เริ่มกิโลเมตรที่2 อาการเริ่มออกนิดนึง ชัดเจน เริ่มดูนาฬิกาบ่อยขึ้นนะครับ อาการเริ่มออกแล้ว ก็เพจก็ตกลงมาเหลือ 3.59 ก็ถือว่าไม่เร็ว อยู่ในเกณฑ์ ตอนนี้ก็เริ่มยกนาฬิกาขึ้นมาดูแบบถี่ๆแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจ้า
เหนื่อยไหม
จริงๆตอนนี้นี่หิวน้ำมากเลยนะ ตอนนี้แบบ ส่งน้ำให้ฉันที ไม่ไหวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะกลับตัวที่ 2.5 กิโลแล้ว จริงๆก็ไม่อยากหยุดนะ เพราะว่าหยุดมันทำให้ เสียเวลาไปพอสมควร แต่ก็ พัก <coughs> เอาแรงนิดนึง ช่วงนี้ก็เป็น ผ่าน กิโลที่3มาแล้ว ก็วิ่งค่อนข้าง ที่จะอืดนิดนึง ช่วงกิโลที่3เนี่ยเป็น ช่วง ที่ทำเวลาแย่สุด ก็ล่อไปประมาณเพจ 4.14
เอาน้ำขึ้นไป ทุลักทุเลชิบหาย
ระวัง ไปเลยไม่มีรถ
ตอนนี้เข้ากิโลที่4แล้วนะ กิโลที่4เนี่ย เพสก็ยังไม่ต่ำกว่า4นะ
กิโลสุดท้าย
ก็เป็นกิโลที่4ได้เพส
ไหวไหม
4.07 ก็ช่วงนี้เนี่ยดู average pace เนี่ย เราจะมีแก็บอยู่ประมาณ2วินาที ก็คือผ่านไป4โลเนี่ย เพสเฉลี่ยอยู่ที่ 4.02 ทำให้กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยต้อง
สู้ๆ ใกล้ถึงแล้ว
เร่งให้เต็มที่ ถึงช่วงประมาณ 400-500 เมตรสุดท้ายเนี่ย คือมันเหนื่อยมากแล้ว เร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้น วิ่งไปยกไหล่ไป คือดูออกเลยนะว่าถ้าเราเหนื่อยเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะไม่ไหวเนี่ย ไหล่ของเราเนี่ยจะดูจะยกสูงมากกว่าปกติ ท่วงท่าแล้วก็แปลกไปนะ ถ้าดูดีๆเนี่ยขาขวาของผมเนี่ยจะวิ่งแปลกๆเพราะว่า รู้สึกจะมีอาการตึงๆตรงเอ็นร้อยหวายจนขึ้นมาถึงน่อง ทำให้แบบ ขาจะแบะๆนิดนึง อย่างนี้ใกล้แล้วนะ ประมาณ50 เมตร เนี่ยถึงตรงทางเข้าพอดี5กิโล โอเคเรียบร้อย
เหนื่อย
ไหวนะ
หน้ามืด โอ้
นั่งก่อนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะดีๆ หาอะไรพิง
โอ้ สุดยอดเลย เหนื่อยมากครับ น่าจะ 4.00 พอดีอ่ะ ไม่ต้องดูหน้าแล้วเหนื่อย ผ่านไปแล้วนะครับ 5K Challenge เอาให้เวลาต่ำกว่า 20 นาที เกือบตายครับ เมื่อกี้ได้ 5.01 กิโลเมตร ด้วยเวลา 20 นาที 03 วินาที ถ้าคิดเป็นเพจเฉลี่ยเนี่ย 4.00 พอดี ก็ถือว่า ได้ 20 นาทีพอดีนะถ้า 5 โล เหนื่อยมาก อยากให้ลองดูกันนะ ถ้าใคร สามารถ วิ่งต่ำกว่าเพจ 4 ได้ ลอง challenge ตัวเอง 5K ต่ำกว่า 20 นาที โอ้ส่วนผมเหนื่อยมาก ยังไม่หายเหนื่อยเลย 5 นาทีแล้วเนี่ย วันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยววันหน้ามีคลิป challenge อื่นๆ เดี๋ยวเอามาลงใหม่ สวัสดีครับ นี่นะครับ มาแชร์ส่วนตัว ตามถ่ายตั้งแต่โลแรกยันโลสุดท้าย เขาบอกว่าเขาไม่เหนื่อย แต่ผมแม่งเหนื่อยเป็นบ้าเลย
เหนื่อยสิ
ขอบคุณมากที่ตามถ่ายให้วันนี้ บ้าบอคอแตก นี่ครับเบื้องหลัง บ๊ายบาย